มื้อนี้สิพาเบิ่งหมอก เด้อพี่น้อง เบิ่งหมอกหลายหลายหมอกลงเป็ดกำลังออกหากิน เบิ่งรอบสามื้อนี้ เย็นคักอากาศเย็นเย็น เราต้องไปหาเบิ่งไกลเด้อหมอกนะอยู่บ้านเรือก็มี อยู่หน้าหลุมเด้อ เบิ่งรอบสระ น้ำลงหลายแหละ มันระเหยไป ระเหยน้ำหมอก อากาศเย็น มื้อนี้สิพาเข้ามาเบิ่งข้างในเด้อพี่น้องมีแต่เบิ่งแต่ข้างนอกว่าหั่น สุคลิปก็ได้ อันนี้บ้านเฮาเอิ้นผักหอมป้อมกำลังขึ้น จะขึ้นยากแน่อันนี้นะ อันนั้นผักกาดซ้อมผักกาดกวางตุ้ง กำลังพอดีกินกับป่น เดี๋ยวสิได้ย้อนกินกับป่นแล้วเนี่ย ผักบุ้งก็สิได้เก็บอีกแล้ว อีกจักอาทิตย์หนึ่ง เหลือสองแปลง อีกสองแปลงนี่ก็สิเตรียมดินสิเตรียมดินไม้สิว่านอีกผักบุ้งอีกกับสิ เอาผักกาดกวางตุ้งผักกาดซ้อมน่ะมาบ่ง ให้มันทันปีใหม่ อันนี้บักทั่วเพิ่นบักทั่วพุ่ม บ่ได้เฮ็ดข้างให้เพิ่นดอกอันนี้นะ ให้เพิ่นเลื่อน้ำดินเอาเพิ่นมักแบบนั้น บ่ได้ฉีดยาหยัง แมงกินใบเบิดล่ะ แล้วได้หย่อนละมันที นี่อีตู แมงลัก อันนี้บักน้ำบักน้ำเต้า ได้เฮ็ดข้างให้แล้วนี่ น้ำเต้า แข้ง กำลังจะได้เฮ็ดข้างให้เพิ่น อันนี้อัน ถั่วพู ถั่วพูมีสามหลุม ถั่วพู ถั่วพูก็จะเฮ็ดข้างให้เพิ่นเนี่ย อืม อ้อยก็มีปลูกอ้อยพร้อม อ้อยก็สิได้กินย้อนอยู่ เบิ่งส่ง โอ้ย ดินนะ ดินแข็งแข็ง ปลูกหยังก็บ่ค่อยอยากงามดอก กำลังสิปรุงใหม่ กำลังปรุงรอบนี้ก็สิได้งามอยู่ โอ้ยมื้อนี้สิได้เก็บข้าวละตากสามสี่แดดละ ต้นแค่หลายต้นอยู่ ต้นแค่ ต้นบักนาวต้นดาวเรืองต้นบักเขือ วันนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เนาะ